สัมผัสมุมมองใหม่และความงามที่เหนือความคาดหมายกับ 5 ประเทศยุโรปตะวันออกธรรมชาติสวยสถาปัตยกรรมโดดเด่นอาหารการกินก็ต้องยกนิ้วให้ เป็น 5 ประเทศที่ใครๆต่างก็บอกว่าต้องไปเยือนสักครั้งในชีวิต ที่แรกสาธารณรัฐเช็กไปเยี่ยมชมเมืองมรดกโลกอย่างเชสกี้คลุมลอและไปเดินเล่นบนสะพานชาลสะพานเก่าแก่สไตล์โกธิกที่เชื่อมต่อระหว่างโอทาวและลิตเติ้ลทาวหรือจะชมปราสาทคอมเพล็กซ์ที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของโลกปราสาทแห่งปรากแล้วก็ไปลองดื่มน้ำแร่กับแก้วพิเศษแล้วไปเดินเล่นชมเมืองเมืองสุด cute กลางหุบเขาคาร์โลวีวารี ตึกต่างๆ สีสันนี่กับลูกกวาดแน่สวยมากน่ารักสุดๆ แล้วที่นี่สโลวักประเทศสวยในยุโรปที่ห้ามมองข้ามเด็ดขาดมาเดินเล่นชมปราสาทบราติสลาวา ปราสาทสีขาวรูปทรงสี่เหลี่ยมผืนผ้าพร้อมหลังคาสีส้มขนาดใหญ่ตั้งอยู่บนเนินเขาริมฝั่งแม่น้ำดานูบหรือจะไปล่องเรือชมดินแดนริมฝั่งแม่น้ำดานูบอันมีเสน่ห์ที่บูดาเปสต์ประเทศฮังการี หรือจะที่นี่ออสเตรีย ประเทศที่เต็มไปด้วยเรื่องราวที่น่าค้นหา เช่น หมู่บ้านฮาลสตัดเมืองสุดคลาสสิกที่โอบล้อมด้วยขุนเขา หรือจะเมืองซาลซ์บวร์กบ้านเกิดของโมซาร์ทและชมความวิจิตรงดงามของพระราชวังเชินบุน และสุดท้ายมิวนิกเมืองหลวงของรัฐบาวาเรียทางตอนใต้ของประเทศเยอรมนี ไปเดินเล่นช้อปปิ้งและชมสถาปัตยกรรมสไตล์โกธิกที่จัตุรัสมาเรียนพลัสสำหรับใครที่อยากมาเปิดประสบการณ์เที่ยวยุโรปครั้งแรกบอกเลยว่าต้องยุโรปตะวันออก อย่างกับทริป 5 ประเทศนี้ไปกับ Quality Express เริ่มต้นแค่ 79,900 บาทเท่านั้น ไปแล้วหลงรักแน่นอน